วันนี้เราจะมาเรียนเกี่ยวกับการรู้เท่าทันโลกโซเชียลกันนะคะ เด็กๆ เคยใช้สื่อโซเชียลอะไรกันบ้างเอ่ย
Facebook TikTok Instagram ค่ะครู
เก่งมากค่ะลูก
นี่คือผลงานของนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 โรงเรียนวัดดอนทรายจังหวัดราชบุรี หนึ่งในโรงเรียน Connext ED ภายใต้การดูแลของกลุ่ม True ที่งานประกวดผลิตภาพยนตร์คุณธรรม เรื่องพิษของโซเชียล ที่ทางโรงเรียนได้จัดกิจกรรมนอกหลักสูตร เปิดโอกาสให้เด็กๆ ได้ฉายแสง จนเกิดทักษะการเรียนรู้รอบด้าน แถมผลการเรียนยังสูงขึ้นอีกด้วย ครูคลับ คลับของคุณครูสัปดาห์นี้ เราจะพาไปดูกันครับว่า ปัจจัยอะไรที่ส่งเสริมให้เด็กเกิดการพัฒนาทักษะรอบด้านกันครับ
ผมชื่อนายวรวิทย์จันสานะครับ อยู่โรงเรียนวัดดอนทรายสุวรรณรัตน์ราชอุปถัมภ์จังหวัดราชบุรีครับ ในการแข่งศิลปหัตถกรรมนะครับ ของเราส่งเข้าแข่งขันก็คือภาพยนตร์สั้นคุณธรรมนะครับ ของเราก็ได้เป็นตัวแทนของภาค ของเขตนะครับ ไปแข่งระดับภาคนะครับ แล้วก็ได้มาได้ที่ 7 มา เราก็คือ จุดประกายเด็กก่อน เราหาเด็กจากที่เคยทำรายการ True on Air เพราะว่า True on Air ของเรามีนักเรียนนะครับตั้งแต่ชั้นป .1 ถึงป .6 เลยในการจัดกิจกรรม True on Air นะครับเราจะให้เด็กมาถ่ายทำ True on Air เนี่ยเราจะให้เด็กครับทำกิจกรรมที่แสดงความสามารถของนักเรียนนะครับก็คืออย่างป .1 อย่างเงี้ยเขาเอาภาษาไทยมาเขาก็จะมาสอนเกี่ยวกับคำในแต่ละภาคอะไรเงี้ยครับคำภาษาไทยว่ามะพร้าวอย่างเงี้ยภาคกลางเรียกว่าอะไรภาคเหนือเรียกว่าอะไรอะไรเงี้ยภาคอีสานเรียกว่าอะไร ว่าเด็กก็มานำเสนอก็คือเป็นเหมือนเกตให้ความรู้อะไรเงี้ยครับผมอย่างป .2 อย่างเงี้ยครับก็มีเกี่ยวกับคณิตเพราะว่าครูคณิตเป็นครูประจำชั้นเขาก็จะมาสอนวิธีการคิดเลขเร็วอะไรเงี้ยครับผมเอามาอัดวิดีโอเราก็จะอัดวิดีโอเป็นสั้นๆเพื่อถ่ายทอดทาง True on Air
นำ72คูณด้วย 11 โดยนำ2ในหลักหน่วย มาไว้ในหลักหน่วย นำ7ในหลัก 10 มาไว้ในหลักร้อย ส่วนตรงกลางนำ7กับ 2 มาบวกกัน ได้เท่ากับ 9 คำตอบก็คือ 792 ค่ะ
What is his nationality? He is South Korean.
ใบเฟิร์นค่ะ
แพรวาค่ะ
ภูผาครับ
โจโจ้ครับ
ก็จะเป็นการนำเสนอเรื่องราวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เป็นสื่อความรู้ความคิดอะไรอย่างงี้ให้นักเรียนค่ะ
ก็คือจะเล่าว่าเราควรดื่มน้ำกี่แก้ว แล้วก็ทฤษฎีการดื่มน้ำ8แก้วต่อวันนี่เป็นเรื่องจริงหรือเปล่าครับผม การ DIY ครับ
ก็ DIY ก็อย่างเช่นเอาขวดน้ำหรือว่าพลาสติกที่เราทิ้งไปแล้วนำมา DIY ใหม่ค่ะ แล้วเราก็จะตัดขวดน้ำแล้วเราก็จะแบบหาของมาตกแต่งแบบพวกแบบ กระดาษที่เราเคยตัดไปแล้วค่ะเราก็นำกลับมาใช้ใหม่ค่ะแล้วเราก็ทำเป็นที่ใส่ดินสอได้หรือว่าเราจะนำเชือกมาแขวนแล้วก็แบบทำเป็น กระถางต้นไม้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็จะ DIY จากของเหลือใช้หรือว่าของรีไซเคิลนะคะ ก็จะฝึกให้เราเรียนรู้กับอะไรหลาย ๆ อย่างเกี่ยวกับ True on Air ค่ะ แล้วเราก็จะแบบเรียนรู้จากคุณครูที่ปรึกษาอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็นำมาถ่ายให้ทุกคนได้ดูค่ะ อย่างเช่นภูผาค่ะ ทฤษฎีการดื่มน้ำวันละ8แก้วอย่างเงี้ย5 ปีค่ะ
ตั้งแต่อยู่ป.1 เลย
โอ้ ไม่ธรรมดาเลยนะครับ เพราะน้องๆ เขาเก็บสะสมประสบการณ์การเรียนรู้กันมา ตั้งแต่ป.1 จนปัจจุบันน้องๆ อยู่ในระดับชั้นประถมปีที่ 6 ทำกิจกรรมกันอย่างสม่ำเสมอ นอกจากคุณครูที่ปรึกษาที่คอยเป็นโค้ชอยู่เบื้องหลังแล้ว ยังมีอีกหนึ่งกลไกสำคัญ ในการพัฒนาและดึงศักยภาพของน้องๆ ให้ออกมาฉายแสงได้อย่างเต็มที่ครับ
ผมชื่อเพชรนะครับ นายสุเพชรตาทิพย์เป็น ICT Talent ประจำโรงเรียนวัดดอนทรายนะครับ จังหวัดราชบุรี ต้องบอกว่าไอ้เจ้าตัว True on Air เนี่ย เป็นไอเดียหนึ่งเลยที่ผมคิดขึ้นมานะครับ ตั้งแต่การเข้ามาทำงานเลย ซึ่งเราจะทำยังไงให้ไอ้เจ้าตู้แดงกับชุดอุปกรณ์ออกอากาศที่ทางทรูมอบให้เนี่ยทำยังไงให้มันเกิดประโยชน์นะครับ จากที่หลาย ๆ โรงเรียนผมเปิดเจอเนี่ยก็คือโรงเรียนไม่ค่อยได้ใช้ขาดความรู้ในการใช้งาน เอ๊ะ เราจะทำยังไงดีล่ะ ให้เอาอุปกรณ์ตัวนี้มาใช้แล้วมีประโยชน์ แล้วก็ทำให้ทุกคนในโรงเรียนได้ใช้งาน ผมก็เลยคิดว่าอุปกรณ์ตัวนี้มันดี เราสามารถ นำเสนอทำเป็นคลิปทำเป็นสื่อการสอนอะไรได้มากมาย โดยวางแผนแล้วก็พูดคุยผ่านผู้อำนวยการผ่านครูพี่เลี้ยงนำเสนอว่าไอ้เจ้าตัวนี้มันมีประโยชน์นะครับยังไงยังไงเราเล่าให้เขาฟังนะครับ แล้วก็ได้ลองทำแล้วก็เอาไปนำเสนอทีเนี้ยผู้บริหารเห็นว่าโอ้มันดียังไงนะมันส่งผลดียังไงทีเนี้ยเขาก็เริ่มชอบ ก็ สั่งให้โรงเรียนเนี่ยได้เดินหน้าเรื่องนี้ด้านไอทีด้าน รายการ True on Air ของโรงเรียนเนี่ยเป็นหนึ่งในรายการหลักของโรงเรียนไปแล้วครับตอนนี้
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พบกับพวกเราในรายการ
เกร็ดความรู้สู่โลกออนไลน์ตอน
กินอย่างไรได้อย่างนั้น
ผมมีข้อเท็จจริงเกี่ยวกับประโยชน์ของการดื่มน้ำมะเขือเทศว่าส่งผลดีต่อร่างกายอย่างไรบ้าง
ก้อนเห็ดนางฟ้า 1 ก้อนจะให้ผลผลิต 12-15 รุ่น และจะหมดอายุเมื่อมีอายุ 3-4 เดือนให้ผลผลิตครั้งละ
เราต้องเริ่มจากการที่เราตัดต่อถ่ายคลิปเขียนบทหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับนำเสนอทำให้คุณครูเห็นเป็นตัวอย่างก่อนจากนั้นเนี่ยสิ่งความร่วมมือต่างๆมันก็จะเข้ามาเรื่อยๆไม่ว่าจะเป็นชุมนุมของนักเรียนอาจจะเข้ามาเรียนรู้ การถ่ายทำการฝึกการถ่ายการฝึกการจัดแสงจัดไฟอะไรเงี้ยครับก็จะเริ่มมีมาเรื่อยๆคุณครูก็จะให้ความร่วมมือในการส่งเด็ก ฝึกฝนเด็กที่จะนำความรู้มานำเสนออะไรเงี้ยมาให้เราถ่ายทำอยู่เรื่อยๆอย่างเงี้ยครับตรงนี้กิจกรรมมันก็ทำให้ดำเนินไปเรื่อยๆไม่หยุดอะครับ
เอาที่ตัวเองชอบเลยนะที่มาอยู่โรงเรียนนี้นั่นก็คือเรื่องของ True on Air True on Air เนี่ยก็คือเป็นการนำความรู้ประเด็นเล็กๆอะค่ะมาจัดกิจกรรม แล้วมีในห้องตัดต่อโดยมีเด็กด้วยมีคุณครูด้วยแล้วก็แพร่ภาพไปให้กับทุกชั้นได้เรียนเช่น เรื่องน้ำเปลี่ยนสถานะได้เงี้ย สาระวิทยาศาสตร์แต่พอจัดแล้วเนี่ยไม่ได้รู้เฉพาะชั้นป.ที่เรียนเรื่องนี้แต่พอเราออกอากาศตอนบ่ายหรือตอนเช้าเนี่ยนะคะทุกห้องก็จะได้เรียนพร้อมกันก็จะได้รู้และเด็กก็จะได้ฝึกการกล้าแสดงออกไปด้วยถือได้ว่าผู้ปกครองชอบและเราสามารถที่จะสมมติเราโยนเข้าไปในลิงก์ในห้องเนี่ยผู้ปกครองก็ดูได้จุดแข็งอีกหนึ่งจุดก็คือการใช้สื่อเทคโนโลยีที่ทำให้โรงเรียนนี้เดิมเนี่ยมีเด็กอยู่ประมาณ100 คน100 กว่าคนนะคะพอเราเริ่มมีการสนับสนุนหรือระดมทรัพยากรมาจากหน่วยงานเอกชนเรียบร้อยแล้วและมีเทคโนโลยีตัวนี้มาเนี่ยมันทำให้ผู้ปกครองเห็นความสำคัญถือได้ว่าเป็นเรื่องที่ตื่นตาตื่นใจเลยทีเดียวที่ มันดูดีไหมคะที่แบบมีเด็กถือโน้ตบุ๊กกลับบ้านไปเรียนที่บ้านได้ด้วย อย่างเงี้ยซึ่งมีความต่างจากโรงเรียนอื่นที่อาจจะใช้โทรศัพท์มือถือ หรือว่าอะไรก็ตามแต่ฉะนั้นตรงนี้ถือได้ว่าเป็นจุดแข็งค่ะในการที่ทำให้ผู้ปกครองมีความเชื่อมั่นตื่นตาตื่นใจแล้วก็ส่งเด็กเข้ามาเรียนที่เรา นะคะและอีกส่วนหนึ่งก็คือการที่เรามี เจ้าหน้าที่ นะ ICT Talent คนนี้ก็ถือได้ว่าเป็นบุคคลที่มีความสำคัญในการขับเคลื่อนก็คือ ให้ความรู้เป็นผู้ช่วยคุณครูนะเป็นผู้ช่วยผู้บริหารเป็นผู้ช่วยโรงเรียนมันก็ทำให้สามารถผลิตเครื่องมือบางตัวเนี่ยออกไปได้แล้วก็ใช้ได้อย่างมีประสิทธิภาพ
โรงเรียนเนี้ยมีเทคโนโลยีใช้เทคโนโลยีจริงๆเราคุยไว้เลยว่าใช้ไปเลยไม่ต้องกลัวเสียไม่ต้องกลัวพังถ้าเกิดเราใช้จริงๆดีกว่าที่ไม่ใช้แล้วปล่อยให้มันเสียอย่างเรียนเนี้ยวิชาภาษาอังกฤษคณิตศาสตร์เขาก็จะไปใช้ในชั่วโมงเรียนมี ทำข้อสอบอย่างเงี้ยครับเขาก็จะเอาเกมเข้ามาในการทำข้อสอบเด็กก็ใช้คอม ใช้เรียนตลอดอะไรเงี้ยครับ
หัวใจที่สำคัญของการศึกษานะคะสำหรับตัวเองนั้นนั่นก็คือคุณภาพผู้เรียนคิดว่าคุณภาพผู้เรียนเป็นสิ่งที่มีความสำคัญโดยเฉพาะเรื่องของทักษะการคิด คือจะเน้นเรื่องของการคิด มีความรู้มากมายแต่ไม่รู้จักคิดรอให้คนอื่นป้อนตลอดเวลา มันก็ไม่เกิดประโยชน์อะไรแต่ถ้าสมมติเราสร้างกระบวนการที่ทำให้เด็กได้คิดเล็กๆน้อยๆค่ะฝึกไปเรื่อยๆตั้งแต่อนุบาลไปถึงประถม6เนี่ยเด็กของเราเนี่ยก็จะค่อยๆคิดไปเรื่อยๆคิดไปเรื่อยๆเวลาจะทำอะไรก็ตามแต่เนี่ยมันก็ทำให้กรอบงานหรือกรอบชีวิตของเขาเนี่ยผ่านกระบวนการคิดอย่างเป็นขั้นเป็นตอนในตอนนั้นๆเนี่ยอย่างแน่นอน คุณภาพของการศึกษานะคะก็คือในเรื่องของการวางรากฐานการคิดอย่างถูกต้องภายใต้กรอบของคุณธรรมจริยธรรมต้องเป็นคนดีดีทีนี้ในที่นี้หมายความว่าไม่ได้ดีจนถูกเอาเปรียบแต่จะต้องสามารถยืนหยัดอยู่บนสังคมได้ภายใต้หลักคิดของตัวเองที่มันถูกต้อง บนพื้นฐานของการที่ตัวเองต้องมีความรู้ด้วย เราก็พยายามให้เด็กเนี่ยใช้เทคโนโลยีให้เป็นเช่นการหนังสั้นให้เด็กได้สัมผัสเพราะเรามี ICT ช่วยด้วยใช่ไหมคะคุณครูก็เป็นพอมีปัญหาอะไรเนี่ยก็จะช่วยกันแก้อะไรเงี้ยมันก็เช่นหนังสั้นอย่างเงี้ยเราก็ใช้สิ่งที่เรามีอยู่ถ้าบางโรงเรียนทำไม่ได้เพราะไม่มีเครื่องมือไม่มีเทคโนโลยีอันนี้เราก็สามารถส่งเขาประกวดกี่เวทีเราก็ได้ค่ะ มันก็ทำให้เด็กได้ฝึกหาความรู้ฝึกการคิดฝึกการวิเคราะห์ออกมาครูด้วยทุกอย่างแบบนี้มันจะได้ไปโดยอัตโนมัติ ได้โดยอัตโนมัติและอีกอย่างหนึ่งก็คืออย่างเช่นประกวดหนังสั้นเนี่ยอย่าไปกังวลว่า หนังสั้นเนี่ยเขาจะมีหัวข้อเราเนี้ยมันเป็นหัวข้อที่ทันสมัยและมันเป็นหัวข้อที่โยงไปสู่ส่วนรวมได้ มันทำให้เด็กได้มองเห็นส่วนรวมได้เห็นความก้าวหน้าของสังคมที่เป็นแบบนี้แล้วเขาจะปรับตัวยังไงให้เขาสามารถที่มีการดำรงชีวิตอยู่ได้ค่ะ
แล้วเราก็มาคุยหัวข้อกันเพราะว่าเขาให้หัวข้อมาเกี่ยวกับการใช้โซเชียล ครับผมภัยที่มันเกิดกับโซเชียลเราก็เลยถามเด็กว่าเฮ้ย เราจะทำภาพยนตร์เนี่ยในด้านไหนดีในมุมมองไหนดีเด็กก็บอกว่าครูในเรื่องแชทถ้าเกิดแชทจะดีไหมถ้าเกิดแบบมีการแชทพูดคุยกันกับคนแปลกหน้าเนี่ย เพราะว่าเด็กอะครับ มี Facebook ของตัวเองอะไรอย่างเงี้ยมี Instagram ใช่ไหมครับมี Facebook TikTok ของตัวเองก็จะมี คนแปลกหน้าเข้ามาเยอะอะไรเงี้ยครับเด็กก็บอกว่าเนี่ยแชทกับคนเนี้ยถ้าเกิดมีใครแชทเข้ามาทักมาหาเราอะแล้วเราไม่รู้อะเราไม่รู้จักเขาแล้วเราคุยกับเขาอย่างเงี้ย เราจะดูยังไงอะไรเงี้ยเราจะเล่นสะท้อนถึง ภัยที่เกิดจากการใช้โซเชียลใช่ไหมครับแต่คือเราไม่ต้องการสื่อถึงแบบว่าให้คนคิดว่ามันตายจริงแต่จริงๆแล้วมันมีจุดไคลแม็กซ์คือตอนจบคือมันเป็นแค่ความฝัน อะไรประมาณนี้ครับผมเราต้องการให้ผู้ชมอะครับได้เห็นว่าเฮ้ยอันนี้มันแค่เป็นความฝันนะแต่ถ้าเกิดมันเป็นเรื่องจริงอะภัยใกล้ตัวมากเลยนะให้แบบสะท้อนความคิดไว้เด็กก็เอามาคิดบทกันเขียน storyboard กันเพราะว่าในวิชาของผมเขาก็จะมีTrue on Air อยู่แล้วนะเพราะว่าผมจะต้องควบคุมเด็กว่าถ่าย True on Air อะไรอย่างเงี้ยว่าชั้นนี้วันไหนอะไรอย่างเงี้ยครับเราก็มาเขียน storyboard เด็กก็จะรู้ว่าการเขียน storyboard ยังไงอะไรเงี้ยก็ แต่ละฉากเป็นยังไงว่าเราจะเริ่มจากอันไหนบ้างก็พูดคุยกันแล้วก็ลงไปสถานที่จริงไปถ่ายสถานที่จริงก่อน ถ่ายเพื่อมาเอามุมกล้องนี้นะอะไรอย่างเงี้ยครับเป็น box set ไว้อะไรอย่างเงี้ยว่าแต่ละมุมตรงนี้เอามุมตรงนี้ในฉากนี้อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ค่อยมาคิดบทพูด ครับผมบทพูดก็มีการเปลี่ยนแปลงบ้างตามสถานการณ์ก็คือ บางทีถ่ายทำกันไปแล้วพูดแล้วมันดูแบบว่ายาวไปมันดูแบบไม่เข้ากันก็เปลี่ยนบทพูดใหม่อะไรนะตอนนั้นเลยเป็นกระบวนการคิดก็คือเป็น step step ไปเลยนะครับพอเด็กได้ถ่ายทำแล้วตัดต่อมาขั้นตัดต่ออะไรเงี้ยตัดต่อก็ครูจะเป็นคนตัดต่อด้วยนักเรียนตัดต่อด้วยนักเรียนเป็นคนหาเสียงเอฟเฟกต์อะไรอย่างเงี้ยครับหรือว่าเฮ้ยครูอยากได้แบบนี้อะไรอย่างเงี้ยนักเรียนก็จะแสดงความคิดเห็นด้วย
ก็จะสร้างพวกหนังสั้นคุณธรรมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
1เขียนบทค่ะ
2เขียน storyboard ครับ
3เขียน block shot ค่ะ 4ก็คือการตัดต่อค่ะ
5ลงถ่ายจริงค่ะ
เราก็ไปแข่งภาพยนตร์สั้นนะคะทำให้เราได้แบบเรียนรู้อะไรใหม่ๆอะค่ะแบบว่า หนังของเราอะค่ะทำให้แบบหลาย ๆ คนได้เรียนรู้เรื่องสื่อโซเชียลมากขึ้นค่ะ เพราะว่าเยาวชนยุคใหม่ที่สามารถเข้าถึงโซเชียลได้ง่าย แล้วก็สามารถตกเป็นเหยื่อได้ง่ายค่ะ
เนื้อหาก็คือจะเกี่ยวกับภัยของโซเชียลครับผมว่าสายป่านเนี่ยไปเจอกับผู้ชายคนหนึ่งครับ
แต่ว่าเขาปลอมเป็นภูผาค่ะ ซึ่งผู้ชายคนนั้นไม่ใช่ภูผาค่ะ เพราะว่าสายป่านเนี่ยโดนหลอกจากโลกโซเชียลค่ะ เพราะว่ารู้เท่าไม่ถึงการค่ะ เลยทำให้ตกเป็นเหยื่อง่าย ๆ ค่ะ
เออเดี๋ยวนี้ติดโทรศัพท์มากอะเนี่ย
เออไม่เคยเห็นในข่าวเลยไงที่คนในโลกโซเชียลอ่ะเขาโดนหลอกกันนะครูเขาก็เคยสอนไม่ใช่หรือไง
เออ รู้แล้วน่าไม่ต้องบอกหรอก
เออแล้วแต่นะโดนหลอกขึ้นมาเราช่วยไม่ได้ละ
ถ่ายทำหนังอ่ะหลายรอบเราแข่งระดับศิลปหัตถกรรมอะครับเราแข่งมา3ครั้งและเมื่อครั้งก่อนหน้านี้นะครับเราก็ได้ไประดับชาติแต่เราได้ที่28ครับผม ลำดับที่28เราก็คิดว่า เราก็มีความสามารถเราได้ไปนี้ปีนี้ก็เลยทำใหม่ ลำดับมันก็ดีขึ้นเป็นลำดับที่7ครับผมมันก็เป็นการพัฒนาอันนี้มันเป็นการปลูกฝังของเด็ก เป็นการกระตุ้นความสนใจของเด็กเด็กสนใจในการทำวิดีโอในการทำภาพยนตร์เด็กสามารถที่จะไปจุดประกายต่อยอดในอนาคต เด็กอาจจะอยากเป็น คนถ่ายผู้กำกับอะไรเงี้ยคนถ่ายหนังอะไรเงี้ยครับเป็นผู้กำกับบางคนบอกว่าหนูถ่าย True on Air หนูอยากเป็นยูทูบเบอร์ อะไรเงี้ยครับเด็กสามารถเอาตรงเนี้ยไปปรับใช้ได้เอาไปใช้ในอนาคตของเขาได้มีเป้าหมายของเขาเขาอยากจะเป็นอะไรอะไรอย่างเงี้ยครับให้เขาได้ มีแบบแผนของตัวเองมีความคิดของตัวเองครับผมแล้วเอาไปปรับใช้ได้ ครับในอนาคต
ก็เรียนรู้อะไรหลาย ๆ อย่างหรือว่าเรียนรู้อะไรใหม่ๆอะค่ะอย่างเช่นแบบการถ่ายมุมกล้อง การพูดคุยกับเพื่อนที่เราถ่ายวิดีโอค่ะ เราก็จะได้ความรู้ใหม่ ๆ เพิ่มขึ้น
แล้วก็ได้เรียนรู้เทคนิคการถ่ายวิดีโอหรือว่าตัดวิดีโออะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็มีความกล้าแสดงออกมากขึ้นในการถ่ายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็รู้สึกภูมิใจในตัวเองค่ะ ที่ทำได้มาถึงขนาดนี้ค่ะ ที่เข้าประกวดแข่งขันมาได้ถึงในระดับนี้ค่ะ
รู้สึกดีใจนะครับเพราะว่าเราปลูกฝังเด็กมาหลายๆรุ่นใช่ไหมครับแล้วพอเด็กได้ทำแล้วได้เอาไปแข่ง มันมีผลงานของเด็กเด็กก็ภาคภูมิใจของตัวเองว่าเอ้ยสิ่งที่ตัวเองทุ่มเทลงไปเนี่ยมันมีผลมันได้ผลนะผลผลิตที่ออกมามันไม่เสียเปล่าที่เราทุ่มแรงกายแรงใจสอนนักเรียนอะไรอย่างเงี้ยครับผมเราก็ได้ขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยครับผมหัวใจสำคัญคือการที่เห็นเด็กอะครับ ได้ทำในสิ่งที่ตัวเองรัก แล้วเราได้ส่งเสริมของเขาได้ส่งเสริมนักเรียนได้ ถูกทาง โดยที่แบบไม่ต้องมีกรอบ หรือกฎเกณฑ์ที่แบบว่าจะต้องมาบังคับว่าเธอจะต้องเป็นหมอเธอจะต้องเป็นทหารตำรวจพยาบาลแต่คือเราจะ กระตุ้นเด็ก ส่งเสริมเด็กเด็กอยากเป็นอะไรเราก็คอยให้ข้อมูลเราก็คอยให้ความรู้เขาตรงนั้นมากกว่าเปิดโอกาสให้เด็กเนี่ยได้ หาตัวเองครับผมสร้างตัวเองหาแววของตัวเองว่าตัวเองอยากเป็นอะไรแล้วก็ให้นักเรียนทำในสิ่งนั้นให้ดีที่สุดครับผม
และนี่ก็คือผลลัพธ์ของการเรียนรู้และเสริมประสบการณ์ชีวิตจากการได้ทำกิจกรรมนอกหลักสูตรที่น้องๆนอกจากจะได้รับความรู้จนเกิดทักษะชีวิตแล้วยังได้พัฒนาและค้นหาตัวเองในอีกด้านหนึ่งเราพอจะสรุปปัจจัยที่ส่งผลให้การจัดกิจกรรมนอกหลักสูตรสามารถพัฒนาเด็กให้มีทักษะรอบด้านดังนี้ 1. เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ แม้ว่าจะเป็นกิจกรรมนอกหลักสูตรแต่การออกแบบการเรียนรู้ยังคงเน้นให้เด็กได้ลงมือปฏิบัติจริงเพื่อเรียนรู้แก้ไขจากประสบการณ์จนเกิดทักษะรอบด้านที่ติดตัวเขาไปตลอดครับ 2. มีกิจกรรมหลากหลายให้เลือก เพราะเด็กทุกคนมีความแตกต่างกันกิจกรรมหรือชุมนุมก็ควรมีความหลากหลายให้เด็กได้เลือกซึ่งกิจกรรมที่ทางโรงเรียนจัดให้ควรเสริมทักษะรอบด้านและตอบโจทย์อาชีพทั้งในชุมชนและสากลเช่นชุมนุม True on Air ชุมนุมเศรษฐกิจพอเพียงชุมนุมเย็บปักถักร้อยชุมนุมพลังงานทดแทนชุมนุมดนตรีและอื่นๆเพื่อให้นักเรียนได้มีโอกาสเลือกและทดลองร่วมหาประสบการณ์ 3. มีเป้าหมายและทำอย่างต่อเนื่อง ในงานหรือกิจกรรมแต่ละชิ้นงานเด็กจะถูกฝึกให้วางแผนมีเป้าหมายและประเมินผลในการทำงานอย่างต่อเนื่องเพื่อสร้างพฤติกรรมเชิงบวกจนเกิดเป็นอุปนิสัยที่ดีให้กับเด็กไม่ว่าจะเป็นการกำกับตนเองความรับผิดชอบการช่วยเหลือความอดทนความพยายามซึ่งพฤติกรรมเชิงบวกเหล่านี้เมื่อทำซ้ำๆก็จะติดตัวเด็กอย่างคงทนเป็นภูมิคุ้มกันที่ดีในโลกปัจจุบันครับ 4. มีเวทีให้ฉายแสง เปิดโอกาสให้เด็กได้มีพื้นที่ในการแสดงหรือเวทีจริงให้เด็กได้มีประสบการณ์ภายนอกเพื่อพัฒนาตนเอง 5. มีเครือข่ายที่มีคุณภาพ ในการพัฒนาเยาวชนให้เป็นพลเมืองที่มีคุณภาพของประเทศนั้นไม่ใช่แค่ภาครัฐบุคลากรทางการศึกษาและผู้ปกครองเท่านั้นหากรวมถึงคนในชุมชนภูมิปัญญาท้องถิ่นภาคเอกชนที่มีองค์ความรู้เฉพาะด้านโดยเฉพาะอย่างยิ่งทักษะด้านเทคโนโลยีที่เข้ามาช่วยเติมเต็มและพัฒนาให้กับเยาวชนเพราะการศึกษาไม่ใช่หน้าที่ของใครคนใดคนหนึ่งแต่เป็นหน้าที่ของเราทุกคนนั่นเองครับ ช่วง Upskill Reskill สิ่งหนึ่งที่ครูสามารถพัฒนาเด็กให้เกิดทักษะรอบด้าน หรือเพิ่มศักยภาพในตัวเด็กได้ก็คือ ให้เด็กรู้จักการตั้งเป้าหมายครับ จากผลงานวิจัยเรื่องผลสัมฤทธิ์ทางการศึกษาสูงจากทั่วโลก พบว่าการที่ให้เด็กตั้งเป้าหมายชัดเจน จะช่วยเด็กเกิดการพัฒนาได้ Upskill Reskill วันนี้ มีเทคนิคการตั้งเป้าหมายที่เป็นรูปธรรมด้วยหลักง่ายๆ กับ SMART มาฝากกันครับ S อักษรตัวแรกย่อมาจากคำว่า specific เป็นการตั้งเป้าหมายชัดเจนว่าต้องการอะไร เช่น คาบเรียนนี้ครูต้องการอะไร และให้เด็กตั้งเป้าหมายว่าต้องการเปลี่ยนแปลงอะไร อักษรตัวที่ 2 M ย่อมาจาก measurable หมายถึงเป้าหมายที่ครูหรือเด็กตั้งไว้ต้องวัดได้ เช่น ภายในคาบนี้ฉันต้องจำคำศัพท์ภาษาอังกฤษให้ได้ 10 คำ ตัวอักษรที่ 3 A ย่อมาจาก actionable การวางเป้าหมายต้องมีวิธีการที่จะทำให้เป้าหมายนั้นบรรลุ เช่น จะท่องจำศัพท์ให้ได้ 10 คำ ต้องฝึกฝนทำอย่างไรบ้าง จึงจะบรรลุเป้าหมาย อักษรตัวที่ 4 R ย่อมาจาก realistic การวางเป้าหมายต้องทำให้เป็นรูปธรรมทำได้จริง อักษรตัวที่ 5 T ย่อมาจาก timely เป้าหมายต้องกำหนดระยะเวลาให้ชัดเจน มีวันเริ่มต้นและสิ้นสุด สิ่งสำคัญที่สุดในการตั้งเป้าหมายของเด็กๆก็คือ ครูต้องร่วมเดินทาง และคอยเป็นโค้ชให้กำลังใจแก่เด็กๆ เพื่อให้พวกเขาเดินไปถึงเป้าหมายที่พวกเขาตั้งไว้ แม้ว่าจะเป็นเป้าหมายเล็กๆ แต่ในด้านจิตวิทยาการศึกษาแล้ว นี่คือก้าวย่างที่สำคัญในการวางเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่ของพวกเขาในอนาคตครับ